ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีพระอุปคุตมานำเสนอนะครับ เป็นพระอุปคุตปางฉันภัตตาหารนะครับ มีเรื่องเล่าว่านะครับ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ พระอุปคุตท่านฉันอาหารนะครับท่านก็มองดวงอาทิตย์ใกล้จะถึงเพล ปรากฏว่าดวงอาทิตย์ ท่าน ใกล้ถึงเพลนั่นแหละ ดวงอาทิตย์ก็หยุดนะครับ ใกล้จะเลยเพลโทษทีใกล้จะเลยเพลดวงอาทิตย์ก็หยุดให้เพื่อที่จะไม่เลยเพลท่านก็ยังฉันอยู่ในเพลนะครับ องค์นี้เป็นของครูบาน้อยวัดศรีดอนมูลนะครับหน้าตัก5 นิ้ว นั่งอยู่ในบัว แล้วนั่งอยู่ในหอยนะครับ นั่งหอยนะครับ เป็นปางที่นิยมกันมาก นะครับข้างล่างก็ใส่ตะกรุดเอาไว้ นะครับทุกองค์นะครับที่หอยจะมีเลขกำกับหมด นะครับ น่าบูชามากนะครับพระอุปคุตก็มีพุทธคุณด้านการ คุ้มภัยให้โชคลาภนะครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ 0969540808 นะครับหรือ 0814203001 ขอบคุณครับ